สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ คลิปนี้อันจะพาเพื่อนๆมาเบิงข้าวเนาะค่ะ ข้าวที่ออกรวง ข้าวที่อันดำไว้เนาะ ดำใหม่เนาะจ้ะ นี่แหละ ก็จะรวงประมาณนี้เนาะค่ะ รวงใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ น่าท่วมหัวเลย สูงคักเนาะจ้ะ ถ้าลงไปนี่ท่วมหัวข่อยแหละ มึง มาอัปเดตรวงข้าวให้เพื่อนๆชมเนาะจ้ะ อันนี้น่าจะเริ่มกลมใส่น้ำนมแล้วนะจ๊ะ แต่ก็เป็นห่วงอยู่ ย่านหยัง <laughs> ย่านลม สูงหลายก็ย่านลมเนาะจ้ะ น้ำก็เริ่มแห้งแน่แล้ว เพราะว่าเริ่มจะเป่งออกเนาะค่ะ เพราะว่าออกรวงแล้วก็อยากจะเป่ง อืม อ่าเพื่อนเพื่อนรวงขาวบ่ค่อยมีเด้จ้ะ เออ ให้ได้ได้หลายในเด้อ ที่จะทาง นี่ ออกเบิดแล้วจ้ะเบิ่ง กำลังผุ อีกประมาณจักสี่ห้ามื้อก็น่าจะผุหลายเบิดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ภูมิใจหลายเบิ่ง ทุกปีบ่เคยได้ข้าว พอมาดำเนาะค่ะ ได้ข้าว หนึ่งบ่มีหญ้า สองประหยัดปุ๋ย ประหยัดทุกอย่างเนาะจ้ะ ต้องดำเอง ถ้าจ้างเขาก็อาจจะบ่ประหยัดเนาะจ้ะ นี่ ช่วงนี้มันก็เป็นโรคแน่เนาะค่ะเพื่อนๆ โอ้ นี่ ห้อยเป็นโรคแล้วค่ะนี่ เป็นโรค ก็เป็นเวิ้งอยู่ ก็เสียอยู่สองสามจุดนี่แหละจ้ะ อันก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ มาชมเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาข้าวที่ดำไม้แบบพม่าไว้เนาะค่ะ ก็อีกบ่โดนเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำ บ๊ายบาย